พุทธศักราชแต่ถ้าคศย่อมาจากคริสตศักราชเป็นสากลใช้กันทั่วโลกแต่ปีพุทธศักราชนั้นใช้เฉพาะ ประเทศที่นับถือศาสนาพุทธนะคะประเทศไทยเรานับถือศาสนาพุทธเราก็ใช้ทั้งพศ และเราก็ใช้แบบสากลด้วยเราก็ใช้คศด้วยอ้าวไหนลองอ่านดูสิลูกปี พุทธศักราช พุทธศักราช พศ ศักราชเช่น ตัวอย่างอ่านแบบปีไทยก็คือใช้ปีพุทธศักราชก็คือให้เด็กๆได้เห็นว่าโอ้ปีนี้ตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดปีที่แล้วเราอยู่ชั้นป หนึ่ง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกปีหน้าเราจะไปเรียนป ห้า ถูกไหม ปีหน้าเราจะไปเรียนป ห้า แล้วเหรอปอะไรดีคะปอะไรดีป สาม ปีหน้าเราจะไปเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นไงแล้วเด็กๆก็เรียงลำดับได้ว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี่ผ่านมาหรือยัง ผ่านมาแล้วปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี่คือปีปัจจุบันที่เรากำลัง เรียนอยู่ปีหน้าเกิดหรือยังคะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดมาถึงหรือยัง ยังเราเรียกว่าอนาคตนะคะเราเรียกว่าอนาคตทวนของสัปดาห์ที่แล้วด้วย เด็กๆเข้าใจหรือยังเราใช้ปีพศเข้าใจยังคะ เราดูจากปฏิทินแล้วเด็กบอกว่าเอ๊ะปีนี้ปีพศอะไรเด็กๆบางคนอาจจะไปหยิบปฏิทินผิดเพราะมีปฏิทินเรียงกันอยู่หลายฉบับไปหยิบเอาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่มาเอ๊ะคุณพ่อทำไมวันที่ วัน วันที่นี้เป็นวันเกิดหนูทำไมตรงกับวันเสาร์ แต่ปฏิทินปีนี้ วันเกิดหนูตรงกับวันอังคารอ่าเห็นไหมคะ ปีก็เลื่อนไปเลื่อนไปใช่ไหมคะไม่ตรงกันเพราะงั้นเด็กๆก็ไปฝึกดูปฏิทินด้วย อ้าวอ่านดูต่อไปนี้เมื่อนักเรียน จะกล่าวถึง วันเวลา อ่านะคะเนี่ยเขาบอกว่าใครที่พูดจา พูดจาอะไรล่ะพูดจาดีก็จมูกก็จะไม่ยาวใครพูดโกหกชอบโกหกผู้อื่นจมูกก็จะยิ่งยาวออกมา และถ้าใครพูดดีจมูกก็จะหดกลับเข้าไป แสดงว่าเป็นยังไง จริงไหม จริงไหมคะ อ่ามีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งมีแหละพอเห็นการ์ตูนนี้ก็เลยนึกถึงนิทานนั้นเพราะฉะนั้นเด็กๆห้ามไปถ้าพูดโกหกใครนะระวังจมูกจะยาวออกมาอย่างนี้ อ่านี่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการ คุยกันเพื่อให้เด็กๆนั้นมีคุณธรรมนะคะ อ้าว ตรงกับวันศุกร์ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่หกเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดตรงไหมวันนี้ตรงไหมคะ ตรงนะคะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่หกเด็กๆบอกว่าเดี๋ยวไปดูที่ศุกร์หน้าตรงกับวันที่เท่าไหร่คุณครูจะสอนเรื่องอะไรนะเด็กๆก็ไปเปิดปฏิทินก่อนโอ้วันศุกร์หน้าตรงกับวันที่วันที่เท่าไหร่ดีล่ะ เด็กๆก็เป็นไง ไปดูปฏิทินเฮ้ศุกร์หน้า ตรงกับวันที่สิบสามเดือนมิถุนายน เอ๊ะวันที่สิบสามเรามีอะไรกับใครหรือเปล่านั่นก็เป็นการทบทวนเมื่อเราไปดูปฏิทินเราก็นึกถึงว่าเราจะมีงานอะไรไหมคุณครูบอกว่า วันพฤหัสที่สิบเก้า มิถุนายนเราจะมา ทำพิธีไหว้ครูกัน เด็กๆก็นับวันแล้วอีวันนี้เพิ่งวันที่หกวันพฤหัสหน้าก็เป็นวันที่สิบสองวันพฤหัสหน้าถึงจะเป็นวันที่สิบเก้า โอ้อีกหลายวันเราจะได้เตรียมตัวได้ถูกว่าใครจะเตรียมพานดอกไม้ใครจะเตรียมพานธูปเทียนใช่ไหมอ้าวเด็กๆก็คิดไปล่วงหน้าแล้ว อ่ามาดูต่อ นะเนี่ย อ้าวยกตัวอย่างย้อนไปเด็กๆบอกว่า ผมเกิดเมื่อวันอาทิตย์ก็ไปดูปฏิทินในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยวันอาทิตย์ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเนี่ยตรงกับวันอาทิตย์นะ เด็กๆก็เป็นไงคะ เด็กๆก็มาคิดอุ๊ยปีนี้ผ่านหรือยังเนี่ยยี่สิบห้ามีนาคมมันผ่านมาแล้วใช่ไหม แสดงว่าเราฉลองวันเกิดไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนี้เดือนมิถุนายนแล้วผ่านมากี่เดือนแล้วมีนาคมเมษายนพฤษภาคมอุ๊ยผ่านไปแล้วแต่ถ้าคนที่ยังวันเกิดยังไม่ถึงก็เตรียมคิดไว้เอ๊ะปีนี้เราจะไปฉลองวันเกิดที่ไหนคุณพ่อจะพาเราไปทำบุญที่ไหนใครจะซื้อของขวัญให้เราบ้างอ่าเห็นไหมคะเด็กๆก็คิดแล้วตอนนี้เราอายุเจ็ดขวบแล้วเราอายุแปดขวบแล้วแต่การอ่านการอ่านวันก็อ่านให้ถูกต้องนี่คืออ่านแบบไทยๆฉันเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้า เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปีนี้ จะเป็นวันคล้ายวันเกิดฉัน ในปีนี้วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรสำหรับที่ยังมาไม่ถึงนะคะอ่ะตัวอย่าง อ่ะยกตัวอย่างอีก
เมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คุณครูพาไปเที่ยวสวนสัตว์
เมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมโอ้นี่ถ้าเป็นการบันทึกเหตุการณ์ไว้วันที่สามสิบนี่ผ่านมาแล้ว เด็กๆคุณครูพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์เด็กๆก็ไปบันทึกมาโอ้โหไปเที่ยวเขาดินไปเที่ยวสวนสัตว์มีสัตว์อะไรบ้างบันทึกลงไปยกตัวอย่างมีสัตว์อะไรบ้างคะที่เราไปดูมา
แม่น้ำ
ไปดู
มีช้าง มีนกเพนกวิน นกฮูก
โอ้นี่ยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างให้เด็กๆ ให้เด็กๆทั้งต้นทางและก็ปลายทางเนี่ยฝึกได้เห็นว่าการอ่านวันแบบไทยๆเนี่ยเราอ่านเราจะเห็นว่าเป็นเดือนเป็นปีพุทธศักราชก็คือพศ นะคะเด็กๆก็อาจจะย้อนไปว่าโอ้คุณครูผ่านมาแล้วเนี่ยวันที่เมื่อวันที่สามสิบนี่เราไปเที่ยวสวนสัตว์เราไปเห็นม้าลายอุ้ยมีข่าวอยู่ไม่กี่วันเนี่ยม้าลายคลอดลูก อุ้ยคุณครูพูดผิด ยีราฟคุณครูหันไปเห็นม้าลายก็เลยไปนึกถึง ยีราฟนะคะที่มีข่าวอยู่เมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูก็ดูข่าวอยู่ยีราฟที่ไหนที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะ อ่าคลอดลูกออกมาหนึ่งตัวแข็งแรงแล้วก็เป็นไงเขาบอกว่าเป็นสัตว์ที่สูงที่สุดใช่ไหม อ่ายีราฟเด็กๆก็นึกอุ้ยเราไปดูยีราฟมายีราฟเตะเก่งจังเลย เตะไข่แล้วเตะผมครับยีราฟเตะผมเข้าไปได้ไหมก็ไม่ให้เข้าใกล้นะคะไปเที่ยวสวนสัตว์ก็มีระเบียบเขาอีกไปดูม้าลายไปดูยีราฟไปดูนกไปดูจระเข้เมื่อกี้เด็กๆว่าไปดูจระเข้ไปดูช้าง ไปดู สิงโตมีไหม ไปดูเสือ ไปดูลิง ไปดูช้าง
ไปดูนกเพนกวิน
อ๋อไปดูนกเพนกวิน มีไหมคะ เออบางชนิดเป็นนกเป็นสัตว์ต่างชาติแต่เขามาเลี้ยงในเมืองไทยเราก็ได้เห็นนะคะนี่ก็คือเหตุการณ์ในหนึ่งในหนึ่งครั้งที่เราได้ไปเที่ยวอ่ะมาดูต่อ วันเวลาแบบสากลบ้างเราจะเรียกอย่างไรนะคะ วันเวลาแบบสากลนะคะหมายถึง อ้าวอ่านอีกครั้ง นิยมใช้ อ้าวทำไมเราเรียกว่าวันเวลาแบบสากลก็คือชาวต่างชาติเนี่ยก็ไม่ใช่คนไทยเนี่ยเขาใช้แบบสากลของเขาก็คือปีคริสตศักราชจริงๆแล้วศาสนาพุทธเนี่ยเกิดก่อนเราก็เลยใช้ปีพุทธศักราชทำไมปีพุทธศักราชถึงมากกว่าปีคริสตศักราชเช่นปีนี้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ปีคริสตศักราชเพิ่ง สองพันสิบสี่ ใช่ไหมลูกต่างกันห้าร้อย เท่าไหร่ล่ะ อ่าต่างกันห้าร้อยกว่าปีแต่เด็กลองไปลบดูนะเดี๋ยวคุณครูจะลบให้ดูแต่ เรามาใช้แบบสากลเพราะว่าประเทศต่างๆนับถือศาสนาคริสต์เขาก็เลยใช้คริสตศักราชนะคะอ่ะทีนี้มาดูซิ ทำไมเขาถึง เราถึงได้ใช้เหมือนเขาบ้าง การนับวันเวลาแบบไทยและแบบสากลในปัจจุบันมีส่วนที่เหมือนกันคือการกำหนดวันในหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันและและกำหนดเดือนในหนึ่งปีมีสิบสองเดือนเหมือนกันนะคะ วันเวลาแบบไทยกับสากลเนี่ยเราคิดเหมือนกันแต่ว่าปีพศเนี่ยต่างกันนะคะดังนั้นเด็กๆจะเห็นว่าก็มีอะไรล่ะวันอาทิตย์ Sunday ใช่ไหมคะอ้าวเด็กๆก็เอ๊ะคริสตศักราชก็ใช้ Sunday วันจันทร์ล่ะคะ อ่าวันจันทร์ Monday เด็กๆก็ฝึกทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษเดือนก็เหมือนกันในที่สุดเด็กๆก็ใช้ทั้งไทยทั้งสากลใช่ไหมคะนี่ก็คือการฝึกให้เห็นว่าเด็กๆใช้เป็นแล้วก็จะเห็นทั้งไทยทั้งสากลนี่เหมือนกัน นะคะ อ่ะมาดูต่อ แต่การใช้ปีบอกศักราชของไทยกับของสากลมีความแตกต่างกันนะคะคือไทยใช้ปีพุทธศักราชหรือพศ นะคะพจุดสจุด ส่วนแบบสากลใช้ปีคริสตศักราชหรือคศคจุดสจุด คำว่าพศก็ย่อมาจากพุทธศักราชคำว่าคศก็ย่อมาจากคริสตศักราชนั่นเองนะคะ อ้าวคราวนี้เรามาดูซิ ยกตัวอย่างนะคะ แบบสากลกับแบบไทยนะเราใช้เลขไม่เหมือนกันแล้วตอนนี้เราใช้เลขอาราบิกกับเลขไทยนะคะอ้าว อัน